จากที่เป็นข่าวคึกโครมกันในช่วงเร็วๆนี้นะครับ จริงๆแล้วมีกระแสมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่าเราจะสามารถ ใช้อินเทอร์เน็ตได้จากทุกที่ไม่ว่าจะเป็นกลางมหาสมุทรบนภูเขาในป่าเขาและนอภัยหรือแหล่งทุรกันดารนะครับ ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับ ปัจจุบันนี้นะครับการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นจากโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับ เวลาการส่งไปจะต้องมีการลากสายไฟเบอร์ออปติกไป หรือว่าจะต้องมีการตั้งเสาถูกต้องนะครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตก็อาจจะเข้าถึงในจุดที่มันจำกัด เราต้องยอมรับกันว่าปัจจุบันนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ย ค่อนข้างมีความสำคัญในโลกของเรามากนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันโลกการเงินโลกการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยเราจำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้นอย่างที่เราเห็นกันว่ารัฐบาลออกกฎมาต้องมีการลงแอปนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเบิกเงินของเงินได้นะครับ ซึ่งทางคุณ ElonMusk เองนะครับจากบริษัท SpaceX นะครับ ซึ่งเขา คิดค้นนะครับเราก็มองว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยควรจะได้ใช้กันทั่วโลกอย่างจริงจังโดยผ่านสัญญาณดาวเทียมก็คือตัวดาวเทียมที่วิ่งอยู่นอกโลก จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีดาวเทียมของไทยคมนะครับให้บริการชื่อว่า ไอ พี Star อยู่แล้วนะครับในการที่จะส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมา แต่ว่าก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นิดนึงครับว่ากรณีที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ออกมาจากนอกโลกนะครับเข้ามาในโลกแน่นอนระยะระยะทางมันค่อนข้างไกลทำให้สัญญาณมันมีความหน่วงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า latency ค่อนข้างสูงนั่นเองภาษา ทางเกมเมอร์เขาก็เรียกว่า ping นะครับอัตราการ ping สูงก็คือระยะทางมันไกลนั่นเอง ทีนี้ElonMusk นะครับเขาก็บอกว่าเขาคิดค้นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า SpaceX ขึ้นมาเพื่อที่จะยิงดาวเทียมขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับจากเดิมที่ต้องอยู่ไกลโลกก็อยู่ใกล้โลกนิดนึง เมื่ออยู่ใกล้โลกแล้วนะครับจำนวนดาวเทียมมันจะต้องเยอะขึ้นเพื่อให้ครอบคลุมกับพื้นที่ในโลก ซึ่งElonMusk ก็บอกว่าอันนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เพราะว่าเขามีความตั้งใจว่าเขาจะยิงดาวเทียมดวงเล็กขึ้นไปเนี่ยทั้งหมดประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดวงนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยยิงไปได้แล้วประมาณหมื่นกว่าดวงนะครับ ซึ่งโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วมาก แล้วก็ระยะทางจากพื้นโลกผิวโลกไปถึงตัวดาวเทียมเองก็สั้นกว่าเมื่อก่อนด้วยนะครับ อยู่ระยะเวลาแค่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งทำให้เวลาที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตหรือส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากพื้นโลกขึ้นไปเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างเร็วกว่าเมื่อก่อนที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะครับที่ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาบางครั้งอาจจะมีหุ้นในส่วนของคนที่ขาย Data หรือ Internet Operator เนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างเวลาเราบอกว่าเอ๊ะต่อไปเราใช้อินเทอร์เน็ตจาก ดาวเทียมได้แล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งโอเปอเรเตอร์พวกนี้แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้นะครับเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับซึ่งตอนแรกก็ยิงดาวเทียมขึ้นไปประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ดวง ซึ่งก็มีการทดลองแล้วนะครับมีการร่วงบ้างขึ้นบ้าง ทีนี้ข้อเด่นของโครงการนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วจรวดเมื่อก่อนเวลาส่งขึ้นไปก็จะเป็นขยะอวกาศแล้วก็ตกลงมาสู่พื้นโลกนะครับหรือว่าก็ถูกทำลายไปแต่ของคุณElonMuskนะครับเมื่อจรวดในการส่งดาวเทียมขึ้นไปเนี่ยเสร็จแล้วสามารถที่จะนำกลับมา reuse แล้วก็เอามาปล่อย ดาวเทียมลูกต่อไปได้คือสามารถที่จะ reuse ได้อีกนั่นเอง ซึ่งทำให้โครงการจึงได้รับความนิยมสูงมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วว่าสำหรับใครที่ต้องการจะใช้งาน ซึ่งสำหรับประเทศไทยก็น่าจะเป็นปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งจองในโครงการ product ที่ชื่อว่า StarLink นะครับหรือการเชื่อมดวงดาวนั่นเองนะครับ StarLink เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ อุปกรณ์ที่เราจะได้รับนะครับจะเป็นเหมือนจานดาวเทียมขนาดเล็ก แล้วก็เป็นกล่องตัว Wi-Fi router ตัวหนึ่งพร้อมกับเป็น พี โอ อี หรือ Power Injective Injection ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาของมันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นค่าเงินบาทปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็จะมีค่าจองอยู่ประมาณ สามพัน น่าจะ สามพันสองร้อย บาทนะครับช่วงต้นๆเสร็จแล้วเราจะได้อุปกรณ์มาชุดหนึ่งยังไม่พอนะครับ เราก็มาติดตั้งแล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่ง จะมีค่าบริการรายเดือนอีกประมาณเดือนละ สามพัน บาท รวมถึงค่าส่งของมาจากอเมริกาอีกประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับอันนี้ก็อาจจะพิจารณาดู ซึ่งในมุมมองผมเนี่ยไม่น่าจะเกิดในในเร็ววันอย่างแน่นอน เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีการผ่านการขออนุญาตจากกสทช ซึ่งแน่นอนครับทุกประเทศเป็นเรื่องปกติ การที่จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็ต้องผ่านจากผู้กำกับดูแลในแต่ละประเทศนั้นๆก่อน เพราะว่าอย่างน้อยมันจะมีพวก Data พวกอะไรที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมในแต่ละประเทศเข้ามาในแต่ละประเทศได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องการเจาะระบบฐานข้อมูลของแต่ละประเทศได้เช่นเดียวกัน นี้ก็ต้องรอดูต่อไป แต่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มาแรงมากๆนะครับ ซึ่งต่อไปคุณนึกภาพต่อไปคุณอยู่กลางมหาสมุทรคุณสามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้เร็วหรือสามารถเล่นเกมเป็นเกมเมอร์ที่แบบเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่เบื้องเหนือคุณก็สามารถที่จะเล่นเกมได้โหลดหนังดูได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนิษณากินทองคำสวัสดีครับ